รถยักษ์เท่าไหร่อะพี่ เนี่ยรถยักษ์เนี่ย รถยักษ์นี่เท่าไหร่ฮะ รถเนี่ย ขายแล้ว อ๋อ ขายแล้ว ขายไปเท่าไหร่พี่ สี่ร้อย เบลเลอร์เลย เขาไปเขาไปทำใช่ไหม ขายไปสี่ร้อยแล้ว อด <laughs> อด
เหมือนใส่ไม้หรือเปล่าไม่รู้มันมีไม้ด้วย แต่ไม่เล่นกับไม้ไม่เล่นกับอะไร อันนี้เดานะไม่รู้นะ
อืม
เนี่ยแล้วมันต่ออะไรสักอย่างอันนี้ปรับ volume
นี่มีรีเลย์สามตัวด้วย
นี่ไม้
ไม่บาง
รถแดงอะไร
ย่างอะไรนะ เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งสองห้าเจ็ดสิบ เอาเป็นยางอะไรได้นะ
อ้าวไม่ได้มี
มีสีโชค ไปต่อ เจอของดีแล้ว ไปดูคันนี้ก่อน เดี๋ยวแป๊บคันนู้นเอาไว้ก่อน <laughs> สวยอยู่นะ นิโก้ อันนี้เท่าไหร่ครับ ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งอ่ะมาดูฝั่งนู้นก่อน ขออนุญาตเข้าไปได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ เขาให้กลัวตังกองกลางคืนน้ำมันรถ
โอ้ยนี่รถอะไรเนี่ย
เอาตังค์ไปที่จ่ายไปในกองกลาง
รถอะไรไม่รู้ คันนี้ คันนี้น่าสนใจ คันนี้เท่าไหร่ครับ
เท่ากันเหรอพี่ร้อยเดียว
เท่ากัน อ๋อ อือหือ เท่ากันหมดเลยใช่ไหม
เอาหมดเลยไหมเอาหมดเลยเดี๋ยวผมลดพิเศษให้ลดครับ นับเลย
ดูกัน
นับหน่อยลง
นี่สวยแตกต่างกัน
อ๋อแต่คันโน้นคันเออ
สองสาม
สี่คันเท่าไหร่
หนึ่งสองสาม
ไม่ไม่เอาสี่คันนะเนี่ยเท่าไหร่
อ๋อเขาจะเอาสี่คันนี้คันนี้ไม่เอาเหรอ
ครับ
นี่สี่คันนี้
เอางี้พี่สี่ร้อยผมแถมสองคันนี้ให้ แถมไปเอาแค่สี่ร้อยแต่ผมแถมสองคันนี้ให้
ไม่แต่ว่าสี่คันนั่นหนึ่งสองสาม
ไม่นี่นี่แหละ
อ๋อก็เนี่ยแถมเนี่ย เอาง่ายเนี่ยหมดเนี่ยผมเอาพี่สี่ร้อย
โอเคเอา
ง่ายๆเลยเนาะ
เอาไว้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาเอานะเดี๋ยวผมมัดจำไว้ก่อนร้อยหนึ่ง
ได้พี่เอาถุงใส่เขานะ
โอ้ยขนไปได้ไหมเนี่ย
ไอ้ไอ้พวงมาลัยนี่เอาให้พี่เอาเหรออ่ะ ไม่รู้นะว่าไหนคนไหนเอาใส่ให้ไปเลย
ครับ อันนี้เดี๋ยวมัดจำไว้ก่อนร้อยนึงเดี๋ยวผมมาเอาตอนกลับโอเคเนี่ยได้ ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกไม่รู้
ผมใส่ไว้แค่นี้นะพี่
ครับได้ครับ สี่คันสี่ร้อย
โอ้ยจะเอากลับได้ไหมเนี่ยไม่ เยอะชิบหายเลย โอเคไปต่อ น่าสนใจ โมเดลนะครับรถเก่า มีรถลาก มีรถเล็กๆด้วย ไปต่อ
มันเป็นรถบังคับหรือว่ารถอะไรวะเนี่ย โอ้ล้อแข็งโป๊กเลย รถล้อแข็ง เล่นไม่ค่อยดีโอเคไปต่อ
มีแบตด้วยนะใคร สนใจ
เครื่องปั่นน้ำแข็งนะครับ บายไฟ ซื้อของมือสองอย่ากลัวเลอะนะครับ <laughs> เพราะว่ายังไงก็เลอะดู ดูมือ <laughs> อันนี้ก็สำหรับเครื่องมือช่างนะครับ สำหรับใครชอบ ไม่แพงนะเห็นไหมห้าร้อยแปดสิบสว่าน มีบล็อกมีอะไรด้วย
สี่ตัวห้าร้อยสี่ตัวห้าร้อย
เตะตาเหลือเกิน
ขาสั้นขายาวมีนะครับ
เตะตาเหลือเกิน
ขาสั้นอยู่ด้านหน้าเลยหน้าสุดเลยไม่มีแล้ว
เอาไปใส่ นี่เอคนนั่งนี่เท่าไหร่ครับ คนนั่งเนี่ย
อันนี้ได้ได้หมวกแก๊ปไปสิบบาทใหม่ๆหมวกแก๊ปใครอยากซื้อหมวกแก๊ปใหม่
นิดนึง อ่าเป็น servo ด้วย รุ่นยี่สิบเจ็ดน่าจะเป็นของ อืม เปลี่ยนมาแล้วนะครับ
สามสิบบาทกางเกงห้างแมนเชสเตอร์
น่าสนใจมาก
สี่ตัวห้าร้อยเชือกแดงสองร้อยบาทพี่เชือกแดงสองร้อยบาท
มาดูนี่ แบตสามสามพันอ้วนนิดนึง แบตก้อนเท่าไหร่ครับ ร้อยห้าสิบ ยังมีไฟอยู่ใช่ไหมอืม
จออย่างนี้หรือว่า
มือเดียวมือเดียวแม่งไม่ถนัด ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ กี่เอสเนี่ย สามเอส
ได้ครับสินค้าลดราคาครับ สี่ตัวห้าร้อยร้อยสามสิบบาทครับ
ครับ <laughs> เก้าสี่ก้อนนี่เท่าไหร่นี่
ให้สายให้อะไร
ครับ
ครับสองร้อยสองร้อยไม่ได้พี่
ก้อนละร้อยได้ไหม
ตัวสองร้อย
ก้อนละร้อยได้ไหมสี่ก้อน
ไม่ได้
ไม่ได้
สามตัวแปดร้อยบาท
ได้เท่าไหร่
วันเดียวลดราคาต้อนรับตรุษจีนขายถูก สองร้อยบาทที่ใหม่
ห้าร้อยห้าสิบ สวยเลย อันเดียวนะครับน่าเอาแต่ว่างบไม่ถึงแล้ว งบจะหมดแล้ว โอเคเราไปต่อดีกว่าเดี๋ยว ซื้อของเสร็จแล้วเอาของเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีว่างบยังเหลือไหมถ้าเหลือก็เดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่นะ <coughs> ของแต่งมอไซค์นะครับนี่ ท่อเธออะไร ไปไปต่อดีกว่า อันนี้สำหรับพวก รถสร้างนะครับนี่เราทำเป็นไฟหน้าได้นะ
นี่นะมันไล่เอาของนะ อันนี้เป็นรถจิ๊บนะ รถจิ๊บเอาแต่ body โอเคไปต่อ
เป๋เลย เดินไม่เป็นเลยทีนี้ <laughs> แม่งหนักชิบหาย จะเดินไปถึงรถไหมเนี่ย โอเคนะครับก็มาดูของที่วันนี้ไปได้มานะครับว่า ได้อะไรมาบ้าง <coughs> นี่ เจ้าตัวนี้นะฮะ <coughs> นี่ เนี่ยเห็นแบบนี้นะ <laughs> แพงกว่าชาวบ้านเขาเลย ไม่รู้เขาไปหลงไหลอะไรของเขานะ ไม่ยอมลดให้เลย ต่อเต็มที่จะกลับบ้านแล้วเขาให้ สามร้อย <laughs> เต็มที่จะกลับบ้านแล้วเขาให้สามร้อยนะ ไปก็เป็นรีโมท <coughs> ของรถในนี้นะ ไม่รู้อะไรเป็นอันไหน นี่เป็นรถอะไรไม่รู้นะแปลกมาก โอ้ยมือเดียวนี่มันยากจริงๆ รถสัตว์ประหลาดเหรอ ไม่มีแขนข้างเดียวอะ แขนข้างนึงมันหายไป รถสัตว์ประหลาด อันนี้เป็นรถโอ้โหใบพัดหัก คันนี้ เป็นรถเป็นเรือนะ อะไรเนี่ย โอ้โหนี่หลุด มันหักหรือหลุดวะเนี่ย ไม่รู้เดี๋ยวค่อยหาอีกทีเอาเอง วิ่ง เป็นรถเป็นเรือนะครับคันนี้ ยางก็ยังโอเคอยู่นะ ต่อไป ดูนี้บ้างนะ โอ้รีโมทโอ้ยรีโมทโคตรเท่เลยอะ เดินหน้าถอยหลังแล้วก็เลี้ยวซ้ายขวานะ ของคันแดงนี้เออน่ารักมากคันเนี้ย แล้วก็ อันนี้ นี่ล้อเสียนะ ล้อมันเสีย โห อันนี้ ล้อมันดีเลยนะครับล้อมันล้อมันดีแต่ว่าชุดหน้าไม่รู้ทำไมมันแตก ก็เอาสองคันประกอบให้เป็นคันเดียวแล้วกัน นี่ก็เป็นรีโมทของคันไหนไม่รู้ อันนี้น่าจะเป็น โอ้โหอะไรของมันวะเนี่ย น่าจะเป็นของคันนี้นะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า แต่ยางมันนิ่มนะ บรรทุก อืม ดิ้นได้ด้วย มันยกล้อได้เหรอ ทำไมมีอันนี้ อ๋อมันยกล้อได้ รีโมทไม่รู้ของอันไหนเป็นอันไหนแล้ว หมดแล้วนะ <laughs> อะไรวะเนี่ย อืมของรถเหรอวะเนี่ย น่าจะเป็นของคันโน้นอ่ะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ อืม โอเค อันนี้คือของที่ได้นะครับนี่ นี่เลย โอ้ยาวไปละคลิปกู ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ